ให้คอยเอาให้ตีไทยเลยพ่อใหญ่ไทยเลย
เดี๋ยวไปเปี้ยวให้
เนี่ยคือเป็นหางแฝดหางคู่ หรือหางพันกันบ่
พุ่นหางไปใส่
โอ้ยผ้าคุ้มคู่บาเบิดสองผืน <laughs>
แล้วติดไฟก่อน
บ้านนี้ บางหางแล่นอยู่ก็มันก็แล่นได้ แต่บางหางแล่นบ่อยู่
ดวงนี้ดวงนี้มีโซลาร์เซลล์บ่มีไฟ ติดไฟบุ้ย บ่าวติดไฟ สีเขียวกลางคืนสวยงามพี่น้อง
เป่าให้มันขึ้น
เห็นว่ามันผีเป่าซุ่มไตเขียดย่านไตเขียดตื่น <laughs> ออกมาหาไตเขียดเนี่ยเห็นว่ามันผีเป่า แล่นมัม <laughs>
กำลังแต่งนะครับตอนนี้
มารอรุ่นกันพี่น้องรุ่นเบาแม่ลูกดวงนี้กันครับผม รุ่น
ลงธนูกัน
นี่การติดโซลาร์เซลล์พร้อม
ห้วยวานดาวเพกแล้วกลางคืนเนาะ
<laughs>
พุ่นแถวทางโค้งมันกอมันเหลียวเห็นเบิด
อืม เออ
พุ่นแถวมันดู
ไปไหนมาดีใส่ทั้งกงใหม่บ่
มันดูมันที่สุกเหลียวเห็นเบิด
อืม
ทั้งกงใหม่หรืออยู่ไหนนะไหนนะ
โอ้ยรีบเรานะไปเตะหัวรถนะ
เอามาไป
ไปเอาเนี่ยเตะหัวรถที่แล้วมันก็ลงเอาลงมา
นี่กันห้านี่
ถ้ามันเออบ้าบ่ขึ้นนะ
ตกไก่กันเลย
โอ้ย
ที่ไปแม่มใส่หรอก
ตอนนี้ก็สิพุ่นพี่น้องบ่าวติดไฟ นี่ครับติดไฟเปิดไฟแล้วสวยงามครับผม
บัดนั้นเช้าเดี๋ยวเห็นเบิด
เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง เป็นว่าวแม่ลูกขนาด เมตรห้าสิบ ลมกำลังมาพอดี พุ่นเปิดไฟไปเรียบร้อยละ แน่นอนของเพิ่นครับ มาลุ้นครับผม
อันนี้มาแล้ว
เออจังตัดต่อเอาเพราะใช่จังตัดต่อ
เมตรแปดสิบ
พุ่นผู้แลน
ไผเราไผเรายาง
เมตรแปดสิบบ่นี่ โอ้เมตรแปดสิบโอ้ดวงใหญ่เติบเล่น ก็จะติดไฟ
โอ้ย ต้องต้อง เสียบกล้วยตัวนี้ บานเสียกเรียนก็สิมาหน่อยแต่ทิศ
เอามันบ่จูได้มันเฮ็ดบาต้องหนานบ่จูได้น่ะ
จะเบิ่งหม่องมัดกล้องแล้วบัด บอกไง
บามันเชิญเชิญบ่จูได้น่ะมันเฮ็ดต้องหนา ท่านเชือกมันสิขาด ไผบ่ทันทีหรือไผยางมันน่ะ
อาทิตย์
เอาเหล่ามานำ เอาเหล่ามานำ
<laughs> หัวหน้าเผาหิวเหล่า
มึงไปไว้ฮับความหยังเราอยู่หันเนื้อ ลูกหลานมันเห็นเว้ายากตัว
โอ้ยเสียกว่าแม่นกล้วยของบ่หรอบ่
ไปเอาไปเอา
อ้าว
มันเห็นบาวกบอยู่
บ่ยันมันบ่คือทงหน้ามึงแน่
พี่น้องลองเบิ่ง แต่ว่าล่มเทิงมันมีอยู่แต่ว่าหม่องนี้ล่มมันบ่ทางลงมาเพราะ
เออ เออนี่มันบังปลาไฟปลาย่าง
นี่คำ
มันอยู่ต่ำ
เบาสองกงกูได้มอง
ห้วยหมู่บ้านกูไปนั่งอยู่
มองกองเพียงเจ้าน่ะ
บ้านหมู่มิเขาขึ้นบ้านใหม่เนาะกูจนหนาวเว้ยเอาแบบบ่อยู่ทงหน้ากูก็บ่มีลมว่าซั่น
เอามา มาเห็นมาแกงอีกแล้ว
ว่าไปเผาไฟสิมยันยัน มาขัวขี้ตึกขัวขี้ตึกกูฟังมือใดก็ได้ นี่เอาสนุกูใส่นี่ ดังลั่นเลย
โมงเนาะ
<laughs>
มาเอื้อเขายันยัน
ขาดมาเมื่อคืนแม่นี่สองสองเซนหนึ่งไม่ใช่
ยันมาเอื้อให้มันน่ะ
อืม
สองเซน
ขาด
คอยละเฮ็ด
มันมันสิม่อมขึ้นใส่หน่อยเพิ่น
เสือก เสือกจับเปิ้ลคอยเฮ็ด
ประมาณสามสิบนาทีบ่ถึง
บ่ บ่บ่
แต่ขั้นของเรา
เอามันเมดขึ้นเนี่ยมันขึ้น
บ่
บ่พะไทย
อืม
มันอยู่กับสนูหยาบเด้สนูหยาบบ่ขาดเด้
เมียน
สนูพลอยเปียงเข้า
เมียน
อันนี้มันขัวขี้ตึกขัวขี้ตึกก็คือมันมันสิ
เสียหนูขัวกี่กระตึก
เออมันมันสิเป็น
โม่เจ้า ดังนี้ของเจ้าละ
เปียงเข้าเนาะ
ไป
พูดละครับ
จนถึงล่มบาน
ผู้แลนกำลังไล่เสื้อขึ้นไปครับผม
มันสิบ่ส้นคอกงัวก่อนบ่
ตกกำแพง
เอาหันละ โอ้ยล่มกระมิดจริงๆอีหลีเลยเนาะ
มันบ่มิดดอกอยู่หน้าของมันล่มแห้งอยู่เห็นบ่ปลายไผ่นั่น
ยันยันยันมาเอิ้นเขามาเอิ้นเขา
เจ้าใบปัญหากันวะนี่
ว่ามันเออรถบาวเขาข่อยบ่นเนี่ย
อืม
มาแล้วมาสักหัวกูด้วย
เขากำลังตาบแล้วล่ะ
เบาอย่าง
วันนี้กูเฮ็ดกูสิ เกี่ยวไปทางอื่น
เราบ้องเดือนเจ้าคือเฮ็ดหลายเหรอ
อ่านมาแห้งแล้วล่มมาแห้งแล้ว
นี่
เริ่มกำลังฟาดกอไผ่มา
โอ้ย
เอ้า
หมุนสนุก
เขาเฮ็ดเองจ้าป๋า
ตาเตรียมโตบอกอย่างดีนะ
เออ
โอ้
อันผู้โยนพร้อมแต่ว่าผู้แลนเขาท่านได้พร้อมอยู่
แต่ละคนเนี่ยนี่
แรงไกลแท้
โอ้ยมัน
เออว่าสัน
ยังยังยังงาเดียวอยู่
พร้อมหรอวะ
มันมีปองเรียนอยู่สบมองนั่น
แรงไปฮอดอันคอกคุ้ยหันก็หยุดแล้ว โอ้ยลบไปไผกับบ่ตีจังเม็ดสู
เว้ยตีงเลยนั่น
เอ้ากำลังสีแลนครับผม
โอ้
มาลุ้นน้ำกันพี่น้อง
เอามันตีแลนไม่ใช่ยันแลนทำนั่นบอก
ก็แล่นหน่อยๆซ้ำนั่นตัวละ
บอก เอา
โอ้
โอ้ยเขาท่านเอออยู่มันสิเป๊กเหล่าก้อนอยู่นะ
โอ้
เอ้า
เอาเออคือหันหลังนี่
เออเนี่ยอะไรเกาะ
ขาแล่นแล้ว
นั่นเป๊กเหล่าก้อนกันยังวะ
โอ้ย ไปไผฮอดแต่บ่ตีงนี่แหม
โอ้ย
อีกแล้วนั่นใช่บักแห้งนั่น
งานกู
ยืดเส้นยืดสายก่อน
เดี๋ยว
กูละเงืดทีมงาน
มาดีปะ มาพี่
เออ
เกดเบาไฟยังหลวง เกดเบาเหลือจะหลวง
เออห้างเออยกเหล่าตัวนั้น
โอ้ย ตายย้อนเราเหมือ
กินเหล้าได้มั้ย
แม่นตัวผู้ถาอยู่ที่กระถา
เอาบัง
เออ
เอาให้จะหลวง
เออ
เอา แนวไหนก็อยู่
เอ อ
ผู้คือหมุนคักแท้
เออ
มาแล้วลงมาแล้ว
ไป
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้สนุกดังมวนครับผม โอ้
ตอนนี้กำลัง
สนุกไหวดังลั่นเลยพี่น้อง สุดยอดสวยงาม
ได้มาใส่สนุกไหวมัน
โอเคครับ
เพื่อนครับ โอ้ สวยงามอีหลี
บ่มีหมองแลนพี่น่าสิแลนพี่เด้
ล่ม
บ่มีลมที่
ถ้ากันก็เอาบะเอาล่มเอา
ล่มเทิงมีอยู่หรือจังใด
ลมบ่มี
บ่มีช่วงแลน
ลมบ่มี เบิดหมองแล่นเนาะ
อืม
เบิดหมองแล่นเนาะ
เบิดหมองแลนบ่มีหมองไปต่อ มีจังใดเขากำลังหาช่อง
ขนาดธนูไฟพลอยยังบ่ดังอยู่
มีลมแล้ว
บ่มีลม
บ่มีลมพี่น้องบ่ลมเทิงบ่มี
ช่วงแลนมันน้อย
ช่วงแลนสั่นแห้ง
นี่ถ้าแลนใกล้ๆสิคืออยู่นี่
มันมาคือหน้ามึงเนี่ยหน้ามึงมัน กว้าง อันนี้ก็ล่ม
ไปต่อบ่บัด แล่นขึ้นต่อบ่บัด
บ่ขึ้น หางกับ
เบิดหมองแล่นเนาะ
หางกับสองกิโลเนาะ
เบิดหมองแล่นเนาะ
ไปหากับบักนัก
เบิดมองแล่นแล้วพี่น้องลงเรียบร้อยแล้วครับ
บ่มีลม
บ่มีลมเพิ่นว่า แล่นดิ่งอย่างสวยงามครับผม
โอ้ลงงาม
เป็นนั้นว่าจุฬาใหญ่เฮาคือสิบ่ได้ปล่อยเนาะ
ปล่อยบ่ได้หรอกปล่อยก็บ่ขึ้น
อืม ปล่อยบ่ขึ้นเพิ่นว่า
ปล่อยบ่ขึ้นมัน
มันบ่มีลมลมมันนิ่งคือว่า
พอจุฬาพอจุฬาใหญ่มันหนัก
นี่ อืม มันเป็นจังซี่
ทายแล้วบ่ จุฬาใหญ่ทายแล้วบ่
ทายแล้ว มันเป็นจังซี่มาหลายมื้อแล้วเนาะฮอดยามมื้อแลงมาลมเบิด
มันบ่มีลม
มื้อแรงมามันสิบ่มีลม
บาดนี้ก็ประมาณสองทุ่มลมมาบาดนี้
บ่ประมาณหกโมงกว่านี่ล่ะ
เป็นนั้นว่าบ่ได้ปล่อยจุฬาใหญ่พี่น้อง กะ บ่เป็นหยังครับผมให้พี่น้องเบิ่งเบาหางแม่ลูกงามๆครับว่าหั่นขึ้นไปแล้วสวยงามแต่ว่าลมบ่มีอยู่มันบ่อยู่ครับผมจังมาแล่นกันใหม่พี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องเบิดสุหมองสุบอนแหละครับที่เข้ามาให้เกียรติติดตามรับชม
มันมีจุฬาใหญ่อยู่สองดวงอยู่แต่มันบ่มีลม
พ่อใหญ่ไส้กับทีมงานเนาะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ไส้ในการเหตุการณ์ทำคลิปต่อไปเด้อครับผมเด้อ
เบิ่งแต่ปลายไม้
สำหรับคลิปนี้มีซ้ำนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ้านใดจูบดอกไฟฝุ่นทีรีทีรีอยู่
ใบไม้ยังบ่ติงอยู่นั่น
โอ้